สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับที่มาแกง ที่มาเฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่งเมนู บ้านๆพื้นบ้านเฮานะครับ กินง่ายๆ แต่ก็ ทำกินง่ายๆแต่ก็ก็ หาวัตถุดิบก็จากละยากยากอยู่นะครับ แต่หน้านี้ก็จะง่ายอยู่เพราะว่า มันเป็นหน้าฝน โอ้ยจะอีหยังดอกนี่โอ้ย มันเป็นหน้าฝนมันสิหาหา หาได้แต่ว่า อ่าแต่สมมตินี่มันก็ง่ายแล้วล่ะพูดถึงว่า มื้อนี้สิมีเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง แกงลาวๆเฮานี่แหละแซ่บๆบ้านๆนี่แต่ก่อนพ่อแม่เฮ็ดให้กินแซ่บคัก มันสิมีบ่มีหยังหลายนะครับมี มีพริกนี่ครับ พริกสดผมมักพริกสดพริกแห้งผมบ่ค่อยบ่ค่อยอยากกิน และก็หอมแดง นะครับ หอมแดง ตะไคร้นะครับอันมารวมกันไว้นี่ ใบแมงลัก หน่อไม้ส้มครับ อันนี้หน่อไม้ส้ม และก็ ไก่ เนื้อไก่นะครับ เฮ็ดง่ายๆคืออันดับแรกนี่คือหั่น หั่นหั่นฝอยตะไคร้หั่นฝอย โขกตำให้มันแหลกตำให้แหลกแล้วก็ เอาพริกลง เอาพริกลงตำใส่กัน พอตำพริกแหลกแล้วก็เอาหอมแดงลงตำ แล้วก็ใส่หม้อคั่วใส่กับไก่ครับคั่วไก่ก่อน คั่วไก่ก็ ใส่แต่เกลือนะครับใส่แต่เกลือเพราะว่า ถ้าใส่ ผมบ่มักใส่ปลาแดกบ่มักใส่ปลาร้านะครับเวลาแกงหน่อไม้ส้มนี่เพราะว่าหน่อไม้ส้มนี่ถ้าใส่ถ้าใส่ปลาร้าแล้วมันกลิ่นมันสิแปลกๆไป ผมเลยใส่แต่เกลือ ใส่ก็ใส่บ่หลายดอกครับเพราะว่าหน่อไม้ส้มนี่มัน มันเค็มอยู่แล้วมันเค็มในตัวของมันอยู่แล้ว คั่วไก่ให้มันสุกครับ คั่วไก่ให้มันสุกแล้วก็หน่อไม้ส้มนี่การเตรียมหน่อไม้ส้มนะครับ คือ อันนี้หน่อไม้ส้มขวดเขาจะเอามาฝากก็เลยเออเฮ็ดให้กิน ตัดออกมาเอาเอาหน่อไม้ส้มออกจากขวดมาแล้วก็มาล้าง ล้างน้ำซะก่อนจากน้ำสองน้ำนะครับมันสิบ่ได้กลิ่นแห้งเพราะว่าหน่อไม้ส้มนี่มันสิกลิ่นแห้งแห้งเด้อครับ แล้วมันก็สิเค็ม ถ้าเรา ล้างเสร็จแล้วเราก็คั่วไก่คั่วไก่แล้วก็ ใส่เอาคั่วไก่สุก คั่วไปจน ไก่ไก่ตัวนี้มันจากเหนียวจักหน่อยผมเลยคั่วนานหน่อย คั่วไปจักหน่อยแล้วก็น้ำซุปใส่ น้ำซุปใส่จักหน่อยพอนั้นแล้วก็หน่อไม้ส้มใส่พร้อม หม้อเดือดถ้าหม้อเดือดอีกบัดนี้ก็คือ ซิมรสปรุงรสซิม ถ้าพอดีก็โอเคเลยครับก็ใส่ใบแมงลักเข้าไปใบผักอีตู่เข้าไปแซ่บหอมครับพี่น้อง เนี่ย ที่ลองอันนั้นให้เบิ่งนะครับ ยังพันกินข้าวเที่ยงพอดี เนี่ย นี่ครับเสร็จแล้วหน้าตามันสิเป็นอย่างซี่ นี่คือแกงหน่อไม้ส้มครับ เนี่ย ใส่ไก่ นะครับ เนี่ย หอมหอม หอมครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตักก่อน หิวข้าวพอดีเพราะว่ายังบ่กินข้าวเที่ยง เดี๋ยวสิกิน เนี่ย แกงหน่อไม้ส้มถ้าใส่หน่อไม้ส้มมันสิบ่คาวครับพี่น้อง มันสิแปลกอย่างหนึ่งคือ แกงหยังก็ย่าถ้าใส่ถ้าแกงหน่อไม้ส้มนี่มันสิบ่คาวบ่มีคาวเลย แต่ก็บ่แน่แต่ก็บ่แน่บางคนนี่บางคนนี่ก็ เฮ็ดก็อยากคาวนะครับพี่น้องแต่ส่วนผมนี่ บ่ค่อยคาวจักเฮ็ดกับข้าวบ่คาวเพราะว่าผม เฮ็ดกับข้าวนี่บ่คาวเพราะว่า ผมสิมักใส่เครื่องหลายตะไคร้ก็ใส่หลายหอมก็หลาย ใส่พริกน้ำพริกพริกให้สีรสจัดๆจักหน่อยแล้วมันสิบ่คาวอาหารอาหารอีสานถ้า ถ้าบ่เผ็ด ถ้าบ่เผ็ด แล้วก็ ใส่เครื่องหน่อย มันสิมันสิเป็นเลี่ยนๆเป็นคาวๆเป็นจั่งใดบ่รู้ ถ้าถ้าบ่เผ็ดมันสิเลี่ยนมันสิบ่แซ่บ ผมมักเผ็ดจักหน่อย แซ่บเด้อครับพี่น้อง อืม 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 แกงหน่อไม้ส้ม มาพี่น้องมาแซ่บนำกัน เป็นอหย่างที่บ่อยากบ่ค่อยอยากกินข้าวกินข้าวบ่ค่อยแซ่บพี่น้อง อุ๊ย อืม กินแบบบ้านๆน่ะแซ่บ อืมอืม ครับพี่น้อง แกงหลาย <coughs> ที่แกงหลายๆแกงเพื่อเพื่อนคนนี้ เพื่อพี่เพื่อนน้อง แซ่บครับ เนี่ยกินแบบ กินแบบบ้านนอกกินแบบบ้านๆ แบบนี้แหละ ไก่มันอยากเหนียวจังหน่อย มันเลยต้มนานเลยคั่วนาน ถ้าไก่อ่อนๆเนี่ยโอ้ ก็จะเปื่อยครับ นี่ก็เปื่อยอยู่เด้ตัวต้มนาน อยากกินเฮิงและแกงไม่ส้มใส่ไก่ <coughs> เอาพี่น้อง จังใดก็กินข้าวสักก่อนอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจซ้อยๆกันพี่น้องอย่าลืม เพราะว่า ที่ได้เฮ็ดไป คลิปไปเรื่อยๆหาอีหยังมาเฮ็ด ให้เบิ่ง บางที่บางคนอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับพี่น้องใช้ประโยชน์นี่ก็คือ หนึ่งก็ เฮ็ดกินเองได้แหละสองก็คือเอาไปทำมาค้าขายไปหาเงินหาทองอุ้ย ไปหาเงินหาทองได้ ใช้ประโยชน์ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าผม เฮ็ดเพื่อ ให้คนนำไปใช้ประโยชน์ เอาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับ